สวัสดีครับ บรรยากาศยามค่ำคืนที่ปุณณดาฟาร์มนะครับ ตอนนี้ ก็อยู่ในคอกวัวคอกควายครับผม เดี๋ยวพูดเรื่องวัวนิดนึงก่อนนะครับค่อยจะไปพูดเรื่องควายเนาะ ก็ซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ตีไปอาทิตย์หนึ่งนะครับ เป็นวัวโครงนะครับ วัวเงินล้านของผมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้รัฐบาลกำลังส่งเสริม โคเงินล้านอยู่นะครับ ผมก็เลยลองซื้อดูนะครับ เพราะว่า ราคามันถูกมากครับ จนต้องซื้อมาเลี้ยงอะครับ คือตังก็ไม่ใช่ตังตัวเองครับ เป็นตังของแม่นะครับ แม่ support มานะครับ ได้มา 2 ตัวไม่ถึง 20,000 ครับ ตัวนี้ 2 ตัวนี้นะครับ เป็นวัวแยกลูกนะครับ วัวโครงเลยครับ มีแต่กระดูกครับ แต่ดีหน่อยตัวซ้ายมือก็ยังมีเนื้อมีหนังอยู่นะครับ แต่ตัวขวามือเนี่ย คือเหยียบเชือกตัวเองก็ล้มอะครับ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ พอได้มานะครับ ผมก็ ฉีดยาบำรุงยาถ่ายพยาธิก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วจากนั้นเรื่องอาหารการกินก็คือปล่อยลงทุ่งครับ ตอนนี้หญ้าก็พอมีนะครับ กินหญ้าธรรมชาตินะครับ แล้วก็กินฟางตอนกลางคืน ช่วงเช้านะครับ ก่อนจะออกจากคอกก็มีเสริมบ้างนะครับ เสริมก็คือรำนะครับ รำที่ได้จากโรงสีจากที่บ้านนะครับ ที่บ้านมีโรงสีเล็กๆนะครับ โรงสีที่สีข้าวในครอบครัวนะครับ มันก็จะมีรำทั้งรำทั้งแกลบผสมกันนะครับ ก็เอามา ให้กินครับ เอามาให้กินก็ผสมกับ ยีสต์นะครับ ยีสต์สกัดนะครับ ยีสต์สกัด แล้วก็มี พรีมิกสำหรับ โคเนื้อนะครับ พรีมิก ก็จะมีพวกวิตามินแร่ธาตุนะครับ เพื่อบำรุงร่างกาย แล้วก็ ยีสต์สกัดเนี่ย มันก็มีประโยชน์ก็คือ มันจะช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในกระเพาะ หมัก นะครับ กระเพาะหมักของวัวนะครับ พอจุลินทรีย์มันเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับ มันก็จะมีประสิทธิภาพในการผลิตอาหารนะครับ เอา พูดง่ายๆคือมันจะผลิตอาหารให้กับวัวไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้น ยีสต์ก็มันเหลือจากที่ผมซื้อมาไม่ได้ซื้อมาครับ ได้แจกมานะครับ จากบริษัทใจดีครับ แจกมาให้นะครับเอามาให้ใช้ตั้งแต่ตอนน้ำท่วมนะครับ แต่ยังใช้ไม่หมด ไม่รู้ว่าหมดอายุยัง แต่ยังไม่หมดอายุนะครับ ผมดูที่ซองอยู่ยังไม่หมดอายุ แต่มันก็ใกล้จะหมดอายุละ หรืออาจจะหมดก็ไม่รู้ เพราะว่าแกะใช้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้แกะใช้แล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้มานาน เพราะว่าควายผมมันไม่ค่อยชอบกิน นะครับ และควายผมมันก็อ้วนอยู่แล้วนะครับ แต่พอได้วัวมา ก็เลยเอามาผสมให้กินดูนะครับ ตอนนี้ เขาก็ดูดีขึ้นนะครับ สุขภาพก็ยังแข็งแรงดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นนะครับ กินหญ้าเก่งมากนะครับ กินหญ้ากินฟางดูครับ กินฟางเก่งมากนะครับ แล้วก็จะมีแร่ธาตุก้อนแขวนไว้ให้กินในคอกนะครับ น้ำสะอาดให้กิน มีตั้งไว้ให้กินตลอดนะครับ ไม่ขาด นะครับ ส่วนควายมาที่ควาย ตัวนี้เป็นแตงกวาครับ สถานะก็ ผมยังไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะท้องอยู่นะครับ แต่ยังไม่ชัวร์เพราะว่าเขาผ่าน2รอบแล้ว ผสมผ่านไป2รอบแล้ว ตัวนี้ผสมตัวนะครับ แล้วพอผมตรวจท้องตรงช่วงประมาณรอบที่2นี่แหละนะครับ ก็มดลูกก็บวมๆอยู่นะครับ ข้างหนึ่งแต่ไม่แน่ใจ เพราะมีเมือกไหล นะครับ มีเมือกขุ่นๆไหลผม ก็เลยไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอตรวจท้องอีกทีหนึ่ง ให้ผ่าน3รอบเดี๋ยวค่อยตรวจอีกทีหนึ่งว่ามันบวมมดลูกเขาโตขึ้นไหมนะครับ ถ้าโตขึ้นก็น่าจะเป็นตัวอ่อนเขาแหละครับ คือผมเห็นเมือกมันเมือกขุ่นๆเหมือน มดลูกอักเสบนะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง นะครับ ส่วนแตงไทย ก้อนทองนะครับ อันนี้แตงไทยทางนู้นแตงไทยก็ติด 100% แล้วแหละผมคิดว่านะครับ เพราะว่าไม่มีอาการกับสัตว์แล้วก็ไม่มีเมือกไหลด้วย ผมตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับก้อนทอง แตงไทยนี่ผสมเพชรเจริญนะครับ ผสมเทียม ส่วนก้อนทองก็ติด 100% แล้วแหละนะครับ เพราะว่าเขา ล้วงตรวจเหมือนกันนะครับ คิดว่าติด 100% แล้วก็ไม่มีอาการกับสัตว์3รอบแล้วนะครับ ก้อนทองกับแตงไทยผสมมาเดียวกันกับสัตว์3รอบไม่มีอาการกับสัตว์นะครับ ส่วนก้อนเงิน ก็ ตอนนี้งบหมดครับ ไม่มีตังค์ ในการรักษาแล้วก็ไม่มีตังค์ในค่าผสม นะครับ ก็เลย นิ่งๆไว้ก่อนครับรอมีตังค์ก่อนเลี้ยงเขาไปพลางๆก่อนนะครับ ไม่เป็นไรเลี้ยงเล่นๆไปก่อนเนาะก้อนเงิน ส่วนลูกๆเขานะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะปีนึงแล้วนะครับ ใกล้จะปีนึงแล้ว น้ำเพชร จันเจ้านี่จันเจ้า อันนี้แก้วตาครับ แก้วตาเกิดก่อนเพื่อน จันเจ้า แล้วก็มาจันเจ้า แล้วก็มี มานี่ครับ ไอ้เจ้า น้ำเพชรครับ น้ำเพชรก็กำลังพุงจะออกแล้วครับ พุงเริ่มออกแล้ว3ตัวนี้เป็นพ่อเดียวกันเลยนะครับ เป็นพ่อชื่อ แก้ววารินนะครับ เป็นลูกของก้าวเจริญนะครับอันนี้เป็นก็จะเป็น เด็กๆพวกนี้จะเป็นสายก้าวเจริญ นะครับ ผสมตัว ทั้ง3ตัวนะครับ เขาก็จะมีเนื้อมีหนัง แต่ตัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกครับ ถ้าเข้ากับควายยักษ์เดือนหนึ่งของเขาอะครับ ควายจะปีหนึ่งแล้วนะครับ เขาไม่เป็นไรครับ มันก็คือก็ตามแม่ของเขานะครับ แม่เขาก็ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้ใหญ่เลยแหละนะครับ ประมาณ120กว่า130เต็มที่ประมาณ130นะครับ ส่วนก้อนทองก็น่าจะ133 134ประมาณนี้ครับ ควายผมไม่ได้ตัวสูงใหญ่นะครับ ผมกะจะมาพัฒนารุ่นลูกเขานะครับ ลูกเขาไม่ใหญ่ไม่เป็นไรครับ แต่ให้ได้เลือดเขา ขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้ได้เลือดเขาขึ้นมาหน่อย เลือดควายงามขึ้นมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อย ดูว่าจะผสมยังไงนะครับ จะวางแผนการผสมยังไงนะครับ อีกยาวไกลครับ 2-3 ปี อีกประมาณ 2 ปีกว่า 2 ปีน่าจะได้นะครับ ค่อยจะได้ผสมนู่นแหละครับ อนาคตอีกยาวไกลนะครับ ส่วน แต่ยังไงเดี๋ยวก็จะพยายามอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆ ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับ บรรยากาศในคอกก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ วัวก็เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้วก็ มากินแร่ธาตุก้อนครับ คือวัวเขาผอมมากนะครับ ผอมมากเขาก็ต้องพยายาม นะครับ กินอาหารให้เยอะนะครับ กินอาหารให้เยอะเพื่อมาบำรุงร่างกายของเขา แล้วก็มีหน้าที่เสริมให้เขาได้กินได้เต็มที่นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ